เอาไม้นะไม้ค้อนก็
มาลุ้นมาลุ้น
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
ให้มันดึงลงไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้คือสิตัวใหญ่นะตัวนี้
โอ้มันสิดึงลงเนาะ
กินแล้วนี่
กาวามันกินแล้วก็ ทกบาทหนึ่งพี่น้องแล้วก็ ดีดสายออกมาบาท
อ๋อดีไซน์ดีไม่ได้ดีไซน์นะ
โอ้กินแล้วเนาะ สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็ได้เดินทางเข้าป่านะ มื้อนี้มาเที่ยวป่ามาเที่ยวกับพ่อบ้านดองแล้วก็ทีมงานพ่อบ้านดองนะ คือมื้อนี้ก็เลย เฮาก็เลยว่าตามเพิ่นมามื้อนี้ว่าสิมาเที่ยวนำเพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่าปลาหลายเอียนหลายนะอยู่พี่ ก็เลยเฮาก็เลยอยากมาเบิ่งทุกคน นี่ก็ ทีมงานก็กำลังมาวังได้นี่แบ่งกันลงนะ ลงไป ใส่เบ็ดป้าไว้นะสองคน
9 โมงมา
นี่ก็เฮามาฮอดสถานที่แล้วทุกคน นี่ก็เป็นหนองนี่กว้างนะ ใหญ่เลยทุกคนยาวไปพูนพูน
มื้อเช้ามาแล้วให้กิน
ซึ่งว่าสังเกตเบิ่งมีแต่ต้นไม้อันตายนะ ต้นไม้ตายอันยืนต้นอยู่ นี่ก็คือห่างออกมาจากบ้านนี่ก็ไกลเติบอยู่ทุกคน ใช้เวลาเดินทางนี่ก็ ประมาณชั่วโมงแหละทุกคน มื้อนี้มากับพ่อบ้านดองมื้อนี้
เจริญพรออกตนญาติโยมทั้งหลาย
<laughs> บ่สถานที่ที่เฮามานี่เขาห้องหยัง
ก็เอิ้นว่าหนองนะเป็นหนองที่จริงมันเป็นหนองส่วนบุคคล พอหนองส่วนบุคคลก็เจ้าอันตันน้ำแล้วปุ๊บน้ำมันก็ ขึ้นไปเทิงๆพุ้น้
โอ
แล้วมันก็เป็นมันเป็นหนองโล่มเลยบัดนี้เพื่อจะมาก็ได้
กลายเป็นน้องด้วมไปเนาะ
กลายเป็นหนองโล่มเพราะว่ามันมีเขตส่วนบุคคลนี่นี่
โอ้ที่มีอันนี้อ้อมอยู่มีหัวอ้อมอยู่
เออมีโหนี่เขา ทางพีขึ้นไปปุ๊บละ ไผจะมาหาปลาก็ได้
โอ้นั่นน่ะ
นะถ้าว่าทั้งพุ้นก็หาปลาได้หมดได้ฮะแต่เขาบ่ได้ห้ามด้วยหง
โอ
เพราะว่าเขามันเป็น
้
หนองเลี้ยงสัตว์เขาเจ้านะทางพีนะเขาไม่ได้ซีเรียส
โอ้นั่นน่ะไปเนาะ
ถ้าทึ่งกันไปอีกประมาณ2-3 กิโลน้ำนะ ปลาหลายมีงูเหลือมก็มีอยู่ทึ่งพุ้น
โอ้
มีงูเหลือมมีหอยนี่หลาย หอยขั้นก็มี
เพราะว่าสังเกตเบิ่งปลานี่ทึบเนาะ
ทึบทึบทึบ
เป็นปลาทึบเลย
ปลาทึบ
ข้างในนี่แต่ว่า
เป็นตามาพักผ่อนอยู่
ทางนอกนี่สิเป็น
ปลาหลายปลาหลายปลานี่ซ้ำจะกินนี่โอ้
โอ้
พอได้กินพอได้
เพราะว่าสังเกตเบิ่ง
พวกคนมาหาปลานอก
พังตรงข้ามนี่ก็สิเป็นเขาตั้งแคมป์อยู่ทุกคน
แคมป์ที่ไป
ตั้งแคมป์อยู่ เพิ่นมาใส่หม้องนะ เพราะว่าถามเพิ่นเบิ่งได้นี่ แล้วก็พูนผู้มีอีกพังผู้ นี่ก็เป็นชาวบ้านนั่นแหละทุกคนที่ว่าเพิ่นมาตั้งแคมป์หาปลานะ มาก็ทีมงานก็ได้มาเข้ามานำ
มาเข้า
ได้นะ
โอ้เข้ายัง ไม่ได้ซื้อมานะ
บัดนี้เฮาก็สิได้ไปอันใส่หม่องกับบารม
ไปซื้อหม่อง
สองคน
อันคือมีเหืออยู่หั่น
ไปก็ขี้เหือพุ่นแล้ว
ได้บ่เหือประตูได้ใช่ไหมมันบ่ได้เชื่อล็อกบ่
เฮ้ยเออมันสิเราไปซื้อล็อก
เชื่อล็อกได้แต่ก่อนได้
ล็อกโชว์ ไปเบิ่งเฮานำกัน
ไป นี่ใส่หม่องนี่เฮาก็ ขี่เหือทุกคน ดีที่ว่ามีเหือของชาวบ้านนะเขามาจอดก็ป้าไว้นั่น เดี๋ยวนำออกไป นี่ตะเวนก็ตกดินเลย นี่นะทุกคนพ่อมานี่สังเกตเบิ่งห้อยนี่ลายเลยนะ ดูนู่น มีแต่ห้อยนั่นเต็มอยู่
มาแล้ว
ก
บตามทางคือว่าลายโอ้ยนี่
ห้อยหลาย
ใส่เบ็ดกับพันแล้วนี่ญาติกินข้ามือ
ยังนะ
กบ
โอ้กบเหรอโอ้ทีมงาน ได้กบอันยังอันนี้ โอ้
กบหนังเลย
ครับโอ้ไม่งอนบ่
ไม่เงา
ไม่เงา โอ้นี่ทีมงานเฮาสองคนที่ย่างมานะ
บางวันท่านจะปรุงนะ
คือเพิ่นไปใส่เบ็ดทุกคนเพิ่นเลาะไปใส่เบ็ดอยู่ แต่ว่าทางเฮานี่ก็สิได้ใส่หม้องบัดคือมาแล้วก็แบ่งหน้าที่กันนะคือพอบ้านดองนี่ก็ จัดการผู้ใดบอนอยู่นะ มากลับมาแต่ใส่หม้องก็ นี่พากันสิใส่บังลั่นต่อนะ ไปใส่บังลั่น
บ่ได้ทาปะเลย ลองเบิ่ง
ปกตินี่ได้อยู่บ่ เคยอยู่ว่ามาใส่นะ
ถึกนะ
เออ
แต่ว่ามื้อนี้มันฟ้าวมันค้ำบ่ได้ตำเชื่อเป็นโตเลยกระปูกะ
เออปกตินะตำก่อน
ถ้าเบิ่งมันสิ
อ๋อกระปูกะ เน่าเลยนะเออต้องปะให้มันเน่าแน่เนี่ยบ่ใส่บังลั่นนะ
เออ
เออ
เบิ่งมันก็คัก
อ่ะตอนนี้ก็พ่อบ้านดองกับทีมงานสองคน ก็ได้ไปอันใส่บังลั่นทุกคน คือใส่ผ้าไว้เพื่อว่ามื้ออื่นเช้านะทุกคนเดี๋ยวในใดก็ ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิได้หรือสิบ่ได้นะ แต่เฮาใส่หม้องนะสามดาง หม้องที่เฮาใส่นะ นั่นแหละ เดี๋ยวในใดก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวได้บ่ได้นะ เพราะว่าเพิ่นเว้าว่าในนี้นั้นหลายทุกคน เพราะว่า มีคนมาหาอยู่ผู้ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะ เขาก็มาตั้งแคมป์แล้วก็มาหาปลาโดยเฉพาะเลยอันนั้นก็แต่ว่าเขาใส่หม้องลาย แต่ว่าของเฮานี่แค่3ดางนะ แต่ได้ก็ถ้าเบิ่ง ตอนเช้าพุ่นแหละโอ้
รอบแรก
ได้ยังอันนี้ฮะ
สองแต้มพี่น้อง
อ๋อโธ่ ได้ทั้งเอียนทั้งงู
นี่ละ
<laughs> โอ้แน่นอนเลย
อาหารแรงเฮามานี่ อาหารแรงอาหารแรง
นะ นี่ได้เอียนนำผมนะ อันนี้เอียนโคก <laughs> โอ้
โอ้ย
ของกินเล่นครับว่านี่ฮะ
<laughs> มันลายนะ
มีหอยเนาะ
มันหลายโพดก็เลยอันน่ะสะอ่อน
เอ้ยเราขอกินลิ้นนะ
โอ้มีป้าผม
เออป่าแล้วเร่งนะ
อ๋อโถ อันนี้ป้านี่ไปพันแล้วนะทุกคนอันนี้ฮะ ดู โอ้แน่นอนแน่นอน
นึ่งข้าวก่อน ตักน้ำเลย
เตรียมอาหารพี่น้อง
โอ้โถ
ปิ้งกบปิ้งกบ
ปิ่งกบบ่นะฮะ
กบกับเอียนโคก
กบกับ ยันโคกโอ้แน่นอนวันนี้
มื้อนี้ก็
หอบนั่น แต่งูสิงแน่นอนมาหอบน่ะ งูสิงตัวหนึ่ง
อันนี้ก็ห้องงูอันยังอันนี้
บ้านข่อยเอิญ
มันข้อแดง
งูตะแหบ้านข่อยเอิญ
เอองูแต่เฮเออห้องคือกันนะ
ไปแห้งพอแดงกินพร้อมนะอยู่เขา
หอยก็เอามาหลายๆนะ นี่ก็เห็ดอยู่เห็ดกินนะบาดนี่ มื้อนี้มีเมนูหยังแหน่ต้มหอยผมบ่
ต้มหอยน้ำได้มื้อนี้ แกงปลาแล้วก็ มีทอดกระปูน้ำพุ่นว่ะ
โอ้
สามเมนู
โอ้ คักเลยคักเลยมื้อนี้
บ่งเขาด้วย โอ้ยลืมเมื่อกี้ เอาใช้เมื่อกี้โคนี่แหละ
คือทั้งนี้ฮะ เฮามาครั้งแรกนะ มาก็ถือว่าสวยงามนะทุกคนแต่ว่ารอเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า ตอนเช้านี่สิเป็นแนวใดนะ
โทรศัพท์ไปอีโม่ เอามาแต่ชื่อโม่งูเลย
โอ้นี่มีหมกบวบผมนะ แกงใส่ปลาบ่
แดกเฮาแดกสิป่า
โอ้คักเลยทุกคน
แดกกระพาหมก
แกงหมกบวบใส่ปลานะ
แดกกระหมก โอ้ง่าย
โอ้ได้ไหมเลย
ง่ายอยู่
แต้มที่สาม
อ๋อโธ่ตัวที่3นะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ได้ตัวนี้นะ
โอ้โห อยากง่ายเลยตัวนี้
ไง
โอ้ตัวนี้ใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ได้มาตลอดเลย
ผักเนาะ โอ้
สามทายกินเขาเฮา
เอาในก็ในระหว่างรอข้าวสุกก็ทีมงานเฮาก็บอกว่าถือกินอะไรทุกคนเอียนนะ
ปอนหูปอนหู
โอ้แน่นอนแน่นอน เออแบบปอนเขาในหูเลยกันนั่นนี่เนาะ
แม่น
ถือเลย
เอ้ย
โอ้แน่นอนแน่นอน
นี่ ตัวงามๆเลย
โอ้มันขนาด
เต็มปากเรียบร้อย
ได้มาแล้วก็เอามาเสียบไว้ บ่อนเก่าทุกคน นี่แหละ เสียบไว้แคมน้ำนะ โอ้นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่โตพุ่นนะ โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้แต่นี่ฮะตอนเช้านี่เนาะ
คันเห็นหูคันเห็นหูก็ได้ไปเรื่อยๆ
เออ
สำคัญเลยมันเห็นหูครับเห็นหูกันเอาบ่ได้คือกัน
นั่นแหละทุกคน คือวิธีการใส่เพิ่นก็เพิ่นสิใส่เหยื่อนะหยอดลงในหูนะ นั่นแหละแล้วก็ ล่อเบิ่งนั่นแหละ พอเวลามันถือกันนั่นแหละทุกคนดึงขึ้นมาก็ตามที่เห็นตะกี้นี่ นี่เขาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ
ร้อยแล้ว
สวยเขาเลยเขากันห่อนเลยเนาะ
มันฮ้อนแล้วนะกินนี่นะพอดีขล้นเลย
โอ้ใส่สมุนไพรผมว่าเนี่ย มาแน่นอนเลยได้ แกงปลาใส่สมุนไพรนั่น
โอ้บ่สนใจนะ มันมีอะไรนะ
ก็มีเงินอยู่แล้ว
มีไปขล้นเชื่อเจอเป็นโน่เจอบ้า
ล่นนะ
จุ่มแล้วอยู่พุ่นแล้ว
โอ้อันนี้หมกบวบเนาะ
ตัวนี้เอาเลยอ่อนเลย
มีเมนูตอนเช้าอีกเด้
นี่พอครัวเฮา จัดการมันนี่
เนาะ
ปลาไหลเนาะ
ถือเบ็ด
เอาเลย
ถือเบ็ดไปที่ไปสกัวไปได้เลย รุดไปตลอดพี่น้อง
ได้มาเพิ่มนี่แล้วบ่
ลงมาใส่ แมน
โอ้แน่นอนนะเลย
ตัวที่6เลยพี่น้อง
ต้องห้องว่าในพันเอียน
อ่า
โอ้แน่นอนเลย
ลุ้นต่อไปว่าจะมีตัวที่เจ็ดเกิดขึ้น
คือนั่งแป๊บเดียวกะเพิ่นเอามาตลอดนะ
มีแน่นอนนะ
นี่สอง สี่หกหกโตเลยทุกคน โอ้เฮงขนาดนะ
เอาเบิ่งตัวที่เจ็ด
ถ้าเบิ่งโตที่เจ็ดนะ
คือว่าเอียนมันลายแต่ว่าเฮา
ว่า สิได้หรือสิบ่ได้เดี๋ยวแต่ถ้าแต่สำหรับคืนนี้ฮะคิดว่าได้ล่าอยู่แหละทุกคน
กินข้าวแล้ว
เดี๋ยวได้ก็ทาเบิ่งนำกันเพราะว่า นี่แป๊บเดียวนะเพิ่นย่างไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพราะว่ายัดเหยื่อลงหูมันเลยนะ
กลางคืนมัน
เสร็จไปแล้ว
ร้อยเป็นเมนู
หนึ่งเมนู โอ้แน่นอนนะ
น้ำมันนะ
นี่เมนูที่สองก็ทอดกระปู
เฮ้ย คือน้ำ
นี่ บ่ไรบ่ไร
นี่ก็ทอดกระปูนะ ทอดกระปูแดงทุกคน หลังจากที่เฮาปะไว้ก็ ถึงแล้วทุกคน
เต็มที่เท่าไรพี่น้องจื้อไปแล้วนี่ โอ้ มันเป็นมันอะไรตัวนี้
นี่ถึงแล้วนะ
โอ้
โอ้นะได้เลย
ทางพี่ก็ได้แล้วทางพี่รู้สึกว่ากินอีกแล้วพี่น้อง
เด้นี่
ทกพี่น้องทกแล้วเขาก็ดีดออกมาด้วยโอ้ ตัวนี้สายเบ็ดหน่อยซ้ำ อยู่บ่เด้ เอา ออกมาแล้วพี่น้อง
เสียงอีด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 เอามานะ
โอ้เสียงเสือกนี่มาพี่น้อง
โอ้นี่คือวิธีการดึงออกมา
เราต้องดีดสายน้ำ โอ้เริ่มออกแล้ว
การดึงแบบมันขาดบ่
แม่นถ้าทกแห้งเลยจะขาด
โอ้
ถ้าตัวใหญ่นี่สายพีอียังเคยขาดแล้ว
โอ้โถแน่นอนเนาะ
โอ้บ่ขึ้นเลยพี่น้องเห็นแล้วบัดนี้ บ่ขึ้นเลยคันดึงกว่านี้นี่ อาจารย์ขาดอยู่
งานมันก้นบ่
โอ้
มาลุ้นมาลุ้น
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้แน่นอนแน่นอน
ว้า พร้อมกันสองแต้มเลยพี่น้อง
โอ้ได้แล้วได้แล้ว เก่งขนาดนะ ยอมรับเลย
ว้า โอ้เห็นอีกแล้ว
โอ้
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
โอ้ถืออีกแล้ว
เห็นหูอีกแล้วเห็นหูอีกแล้ว
เอออย่าว่าถืออีกแล้ว เก่าโตเลยทุกคน แป๊บเดียวเองนะ นี่คือระวังล่อข่าวซุกนะ <laughs> แต่ว่าได้ไปเลยเก่าโตโอ้แน่นอนเลย เนี่ยได้
เนี่ยเขาจะ ที่ปอนเอียนพี่น้องนี่คือหูเอียน
โอ้
เนี่ยเขาจะเอาเนี่ยครับปอนลงไปเลย เห็นป่ะมันจะเป็นหูมีหอยหอยป่ะแม่น
โอ้มันหล่อออก
เดี๋ยว ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้ว ดึงลงไปแล้วดึงลงไปแล้ว
อ๋อมานี่ แน่นอนเลย
นี่แล้วก็ ให้มันดึงลงไปเรื่อยๆ พี่น้อง
โอ้ คือสิโตใหญ่นะ
โอ้ มันสิดึงลงเนาะ
อ๋
อ กินแล้วนี่
กะว่ามันกินแล้วก็ทกบาดหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ดีดสายออกมาบาด
อ๋อ ดีดสาย ดีบ่ดี ดีดสายนะ
โอ้ กินแล้วเนาะ ไวอีหลีได้แป๊บเดียว
โอ้ ตึงขนาดเลยตัวนี้
ใหญ่เนาะ
โอ้
ใหญ่ๆ
อันนี้โยะให้มันบ่ โยะให้มันอันนั้น
แม่น ดึงเลย
ทั้งดึงทั้งดีด
แม่นแหละ ทั้งดึงทั้งดีด
เฮ็ดมาแล้ว
โอ้
โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่า
อย่างหมานพี่น้อง
แน่นอนนะเลย
ว้า
โถ่ๆ
จักโตแล้ว 10 โตแล้ว
10 เลยพี่น้อง
10 บาดนี้
เฮ้ย
อ๋อ โถ่ ระวังล่อเขาสุกนะ เดี๋ยว
ตัวใหญ่เลย
โอ้ แน่นอน แน่นอน สุดยอด สุดยอด เอา อาหารการกินเฮาก็เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ก็เป็นทอดกะปู อันนี้เปียงปิ้งอันเอียนดง
เอียนน้ำ
มื้อนี้มาก็ต้อนรับอย่างดีนะ แทบบ่ได้เฮ็ดหยังเลยทุกคน มานี่ทีมงานจัดการหมด แต่ละอย่างนะ นับแต่นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เรียบร้อยหมดเลย ว่าเรื่องการหากินนี่ก็สุดยอดเลย แต่ละคนเก่งนะ อันยอมรับเลยนะ เฮาก็หากันมาอันร่วมงานครั้งแรก มานี่ ผู้น่ะก็หาเก่งขนาดนะ เขยหยังก็
เขยผู้ไท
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 เขยเฒ่าเนี่ย
แน่นอน แน่นอน สุดยอดเลยนะ หาเอียนนี่แป๊บเดียวในระหว่างรอข้าวสุก หรือว่ารอการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละทุกคน นั่นก็ได้ไป 10 โตแล้ว คิดเบิ่งว่าแต่นี้หาแจ้งนี่สิได้หลายปานใด
ผมจะ
บ่ให้นอนเลยบ่
บ่ให้นอนนะ
เออ โอ้ แน่นอน แน่นอน นี่ก็พ่อครัวเฮา
ทีมงานเฮา
บ่าวแอด
พ่อครัว
บ่าวแอดได้ นี่ก็ทีมงานเฮาก็มื้อนี้ไปใส่เบ็ด แต่คนกันนะ ใส่เบ็ดใส่บังลั่นแต่ว่ายังบ่ทันยามเนาะ
อันนี้ ผมเนี่ยกบโตนปุ๊บจับฮับเอาเลยผมนี่
เพิ่นนี่ได้ โอ้ แน่นอนนะ แต่ละคนที่มานี่
มื้ออื่นถ้าเบิ่งกบมื้ออื่น ใส่เบ็ดกบไว้นะ
โอ้ แน่นอน แน่นอน เอ้า ฮะ บัดนี้ก็มากินข้าวนำกันทุกคน นี่กินข้าวตอนนะ แต่ว่าคลิปนี้ฮะ เฮาก็สิได้อันต่อใส่ตอนเช้าเลย เดี๋ยวสิให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศตอนเช้าเลยนะ
ไข่ก็มีออกไปเลยเนาะ ตัวนี้ก็ได้
เนี่ยมัน
คือว่าแล้ว
สบายดีตอนเช้าอีกเทื่อหนึ่งนะ นี่ก็ตื่นมาก็ โอ้ บรรยากาศดีๆ นะ มีหมอกพร้อมทุกคน สุดยอดเลย นี่อยู่แคมหนองน้ำใหญ่นะ ນີ້ມື້ຄືນນີ້ພໍ່ບ້ານດອງນອນນີ້ນະ ອັນນ່າ ວາງຂ້ອຍນອນມື້ຄືນນີ້ ຍຸງຫຼາຍໆທຸກຄົນ ຢູ່ແຄມນ້ຳ. ນີ້ກໍວາງທີມງານພາກັນນອນນີ້ນະ ນອນນີ້ຈັກຄົນຄືນ?
ສາມຄົນ.
ສາມຄົນນອນໃນເຕັນເນາະ.
ເປສາມຄົນ.
ເປສາມ ແລ້ວກໍນອນໃນນີ້ສາມ. ໂອ້
ຟັງສຽງຍຸງຊໍຊໍ
ຍຸງຂະໜາດເລີຍ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຍຸງ ໂອ້ຍ ຫຼາຍຍຸງ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຫົ່ມຮອດຜ້າເລີຍ.
ໂອ້
ພຸ້ນ ກໍນອນສາມຄົນ.
ອ່ະ ບັດນີ້ໄປຢາມມອງບໍ່? ເອົາ ໄປຢາມມອງເນາະ.
ໄປ ໄປ ນີ້ຄືໄມ້ເຝົ້າຂູດເຂົ້າ.
ຕື່ນເຊົ້າມາກະແບ່ງໜ້າທີ່ກັນນະທຸກຄົນ ຕ່າງຄົນຕ່າງທີ່ໄປເຮັດໜ້າທີ່ທີ່ຕຽມໄວ້ຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນນີ້ນະ. ບາງຄົນກໍໄປໃສ່ເບັດ. ນະ
ຖ່າຍຄືຕອນ
ເພື່ອກັນ
ຕອນອູນັ້ນ.
ມານີ້ນະ ມັກບັນຍາກາດທີ່ສຸດເລີຍທຸກຄົນ ຕອນເຊົ້ານະ. ໂອ້ ບັນຍາກາດດີ ໝອກກໍລົງຕອນເຊົ້ານີ້ ຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍ. ບໍ່ ອັນຢູ່ໃນສະຖານທີ່ທີ່ນີ້ຫາ ເຂົາຮ້ອງອີ່ຫຍັງເກາະ? ຢູ່ ບໍ່ແມ່ນສອງສົບສາມສົບນຳບໍ່?
ເອີ ອັນນີ້ເປັນສາມສົບ.
ອັນນີ້ຫາສາມສົບ.
ສາມສົບ.
ເອົາ ຄືຮ້ອງວ່າສາມສົບ?
ມັນມີຄົນຕາຍ.
ໂອ້ ແຕ່ກີ້ນຳບໍ່?
ເອີ ເຂົາຝັງຢູ່ແຖວນີ້.
ເອີ ມີຄົນຕາຍສາມສົບ ແລ້ວຝັງໄວ້ໃນນີ້ ກໍເລີຍຮ້ອງບ່ອນສາມສົບ.
ເອີ
ໝ່ອງໃດຊະສີ່ສົບບັດນີ້?
ສີ່ສົບບໍ່ມີ ເອີ້ນເອົາ.
ເອີ ເອີ້ນເອົາ.
ເອີ້ນເອົາສີ່ສົບ.
ເອີ ແຕ່ວ່າສາມສົບບ່ອນນີ້ຫັ້ນເນາະ.
ສີ່ສົບນະ ເອີ້ນເຍາະກັນ.
ໂອ້ ນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ຖືວ່າຢູ່ໃນບ່ອນນີ້ຮະ ມີຄົນຕາຍ ແລ້ວກໍເຂົາຝັງຄົນໄວ້ນະ ສາມສົບນັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍວ່າເຂົາຮ້ອງໃນນີ້ນະ ສະຖານທີ່ທີ່ນີ້ນະ ສາມສົບ ຄືຊາວບ້ານແຖວນີ້ເຂົາຊິຮູ້ຈັກ ເຂົາຊິຮູ້ຈັກກັນດີນະ ນັ້ນແຫຼະ.
ຫອຍກະຫຼາຍເນາະ.
ຫຼາຍຢູ່.
ນ້ຳນີ້ເບິ່ງຄືບໍ່ເລິກນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າ 5-6 ແມັດນະ.
ຢູ່ໂກນຮ່ອງ 5-6 ແມັດ.
ເອີ ໂກນຮ່ອງນັ້ນໄດ້ 5-6 ແມັດ.
ຮ່ອງ 5-6 ແມັດແລ້ວ.
ໂອ້ ສະແດງວ່າເລິກ. ໂອ້ ປານີ້ຖືກແລ້ວທຸກຄົນ ມອງດັງໜ້ອຍນະ.
ລອງເບິ່ງດັງ.
ໂອ້ໂທ້ ຖືກແລ້ວ.
ມອງຂີ້ຫາດ.
ມອງຂີ້ຂາດນະ ແຕ່ວ່າ
<laughs>
ສອງໂຕແຫຼະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຖືວ່າ ເວົ້າແລ້ວມອງອັນນີ້ ມອງ ບໍ່ແມ່ນມອງຖີ່ບໍ່? ຖີ່ກວ່າມອງນີ້ເນາະ.
ເອີ ຖີ່ກວ່າ.
ໂອ້ ຕິດໄມ້ບໍ່?
ຕິດໄມ້. ເອີ ກຳລັງເຮົາ.
ໂອ້ໂທ້ ລອງດູ ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງນະ ຢັບມາໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ໄດ້ແລ້ວ. ອັນນີ້ມອງຖີ່ເລີຍ ມັນເລີຍຖືກ. ມັນໝຸນໝົດແລ້ວມອງ. <laughs> ນ້ຳເລິກນະທຸກຄົນ ບໍ່ກ້າລົງເນາະ.
ຫອຍຄັນ.
ຫອຍຄັນພ້ອມເນາະ.
ຢ້ານຫອຍຄັນ. ຫອຍອັນນີ້.
ໂອ້ໂທ້ ຫອຍນະ ເບິ່ງດູ ລາມໆຢູ່ ນີ້ມີແຕ່ໜ່ວຍຫອຍແຫຼະນະ.
ໜ້າບ່ອນເພິ່ນຖືກ
ນີ້ບັງລັນທີ່ໃສ່ມື້ຄືນນີ້ທຸກຄົນ. ເຫັນບໍ່ ເປັນຕາຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ບໍ່ຖືກ.
ນີ້ບັງລັນບັງທີສອງ ເປັນຈັ່ງໃດ ມິດຈັດ ຄື
ຄືໄດ້.
ເອີ ເປັນແມ່ນຢູ່.
ເອີ ຖືກໄດ້.
ຖືກບໍ່?
ຖືກ ຖືກ ຖືກ.
ເອີ
ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ. ທີ່ເຮົາເມືອພຸ້ນຈັ່ງເທາະເບິ່ງ.
ເມືອຈັ່ງເທາະເບິ່ງເນາະ. ໂອເຄ. ນະ ມອງເຮົາກະໄດ້ຢູ່ນະ ພໍໄດ້ກິນທຸກຄົນ. ຫອຍຫຼາຍຂະໜາດເນາະ. ໂອ້ ຈັບໃນມອງນະ.
ໂອ້
ອ່ະ ຖືວ່າມີຂອງກິນແຫຼະຕອນເຊົ້າທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າຂອງກິນເຮົາມີຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນນະ ອຽນ ອຽນຫຼາຍ. ມື້ຄືນນີ້ໜ້າຊິໄດ້ 10 ກວ່າໂຕທຸກຄົນ ເພາະວ່າຕອນທີ່ເຮົາຊິນອນນະ ເຮົາກິນເຂົ້າແລ້ວນະ ກະໄດ້ໄປແລ້ວ 11 ນັ້ນແຫຼະ.
ນີ້ກະດຽວບັ້ງລັນນີ້ກະດຽວເຮົາຊິໄປເທນະ ເທໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ຈັກໂຕຢູ່ໃນນີ້ນະ. ໄດ້ລັອກນະແມ່ ລັອກ ລັອກ.
ເຮັດ ເຮັດ ເຮັດ.
ລັອກ ວິທີການລັອກ ວິທີການລັອກເພິ່ນ.
ນີ້ວິທີການລັອກວ່າຊັ້ນ.
ນີ້ນະ ໂອ້ຍ ບໍ່ຢູ່ໄດ້. ໂອ້ຍ ເພິ່ນ
ວິທີການລັອກວ່າຊັ້ນ.
ໃສ່ນິ້ວ ໃສ່ນິ້ວ ບໍ່ຢູ່ໄດ້ນັ້ນນະ ບໍ່ຢູ່ໄດ້.
ນີ້ ເຮັດ ວິທີການລັອກ.
ວິທີການລັອກ.
ເຮັດ.
ເອົາ ເອົາ.
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງລັອກໃຫ້ແໜ້ນ.
ເອົາ ເອີ ລົງຈົນໄດ້.
ໂທ້
ເອົາທັງກົບພ້ອມ.
ນົກອັນນີ້ຮ້ອງຄັກເລີຍ.
ອໍ ໂທ້ ຂອງຢູ່ຂອງກິນເຮົາມື້ນີ້ກະມີ
ມາ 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 ມາ
ຕົ້ມສົ້ມອຽນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໃຊ່ ອັນນັ້ນນະ.
ເດີ
ອັນນີ້
ຂອງກິນຂອງເຮົາຕຽມພ້ອມຮຽບຮ້ອຍ ມີແຕ່
ທີມງານມື້ນີ້ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍທຸກຄົນ.
ຈ້ວງໄດ້ເລີຍທຸກຄົນ.
ນີ້ກໍພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນະ. ນີ້ກໍສ່ວນເຮົາກິນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ. ນີ້ກໍມາມື້ນີ້ ໂອ້ ຖືວ່າຄຸ້ມນະ ຖືວ່າເຮົາມາທ່ຽວ ມາທ່ຽວມື້ນີ້ກະຄືບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍ ເພາະວ່າສະຖານທີ່ທີ່ນີ້ຮະ ຄືອັນສາມສີ່ຄົນນີ້ຮະ ເຂົາອັນມາປະຈຳນະ ເຂົາເຄີຍມາ ແລ້ວທີນີ້ເຂົາຊວນມາທ່ຽວ ເຮົາກໍເລີຍມາທ່ຽວນະ ກໍຖືວ່າຂອງຢູ່ຂອງກິນກໍເຂົາຈັດແຈງເບິດເລີຍ <laughs> ນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຮັດຫຍັງນະ ນັ້ນແຫຼະ. ມາມື້ນີ້ກໍຂອບມົກຂອບໃຈທາງພໍ່ບ້ານດອງມື້ນີ້.
ໂອ້ ຍິນດີ ຍິນດີ ຍິນດີ. ນີ້ທີມງານ
ມາທ່ຽວ
ຍາວເລີຍ
ທີມງານນະ
<laughs> ທີມງານຫາກິນໝານ.
ຄົນແລກກໍແອັດບ່າວຜູ້ໄທບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄົນທີສອງເດ້
ເກີຍຜູ້ໄທເນາະ.
ເກີຍຜູ້ໄທ
ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ເດ້ຊະ
ຊ່ອງໄອ້ນ້ອງຄົນຫາກິນ.
ຊ່ອງໄອ້ນ້ອງຄົນຫາກິນ. ທາງນະ
ບ່າວບອນຄົນຫາກິນພີ່ນ້ອງ.
ບ່າວບອນຄົນຫາກິນ. ຖືວ່າ
มีแต่ยูทูบเบอร์
ถือว่าแต่ละคนในที่มานี่
หากินนะ
หากินเก่งยอมรับเลยทุกคน โอ้ แบบว่า มานี่ก็เพิ่นพามาหาหั้นหานี่นี่ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะ มีแต่ถ้ากินอย่างเดียว
เป็นแขกพี่น้องมื้อนี้
เป็นแขก เป็นแขก
แขก เป็นแขก
เดี๋ยวต่อไปก็บ่แน่ เพิ่นอาจจะไปหาเฮาก็พุ้นแหละ พาขึ้นไปเที่ยวอยู่อันภูพุ้นแหละทุกคน โอ้ เพราะว่าทางเฮาบ่ค่อยมีสถานที่แบบนี้นะ
ทางนี้ก็บ่ค่อยมี ทางนั้นก็สิไปเยี่ยมทางพุ้นแล้วบาด
แม่นๆ
หำค้อนลูกเล็กลูกเล็กเลย
อ่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบไปส่ำนี้แหละทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคน